สวัสดีครับกับช่องบับบอลนะครับผมใครที่ยังจำกันได้นะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมที่ใครที่ยังจำกันได้เนาะที่แบบว่าไม่ได้ลงไปหลายเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น แจกให้เล่นนะครับผมวันนี้เลยนะครับเฉพาะวันที่3นะครับผมวันที่3เดือนพฤษภานะครับ วันนี้ก็เป็นอะไรผมถึงจะแจกให้เล่นนะครับผมจะมีอยู่2รหัสนะครับผม2รหัสแล้วก็ แจกบัตร True ID ด้วยนะครับผมแจกบัตร True ID ด้วย จำนวนนะครับ3บัตรนะครับแล้วก็รหัสนะครับแจกให้เล่น นาน5เดือนนะครับผมจำนวน2รหัสนะครับสำหรับวันนี้วันที่3นะครับผม ของเดือนพฤษภาเนาะก็เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับว่ากิจกรรมให้ทำอะไรบ้างถึงจะได้เนาะ ก็มาดูก่อนนะครับผมว่าสกินนี้ เดี๋ยวจะพูดก่อนเลยนะครับว่ากิจกรรมเราควรทำอะไรบ้างนะครับผม1นะครับผมเดี๋ยวจะ วันนี้เป็นงานเป็นวันเกิดนะครับผมวันเกิดของช่องบับบอลเองนะครับก็อยากจะให้ มาแจกมาอะไรให้เล่นนะครับผมก็จำนวนจะมีอยู่5รางวัลนะครับ จำนวนจะมีอยู่5รางวัล
次元の力
แล้วก็จะทำยังไงบ้างนะครับถึงจะได้ก็คือ
変身。
คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับผมคอมเมนต์อะไรก็ได้ใน YouTube ก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ในเฟซก็ได้นะครับเดี๋ยวจะ แปะ ลิงก์นะครับแปะลิงก์เฟซให้อยู่ในคลิปนี้เลยเนาะเดี๋ยวก็จะแปะให้แล้วก็ไปคอมเมนต์อยู่หน้าเฟซก็ได้เดี๋ยวจะทำกิจกรรมไว้ให้นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ ของ YouTube ก็ได้นะครับผมก็ ตัวนี้ก็คือจะประกาศให้ประมาณ2ทุ่ม1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับเดี๋ยวจะประกาศว่าใครเป็นคนได้นะครับผมบัตรทูนะครับผมย้ำเลยบัตรทู3รางวัลแล้วก็ บัตร เอ้ยไม่ใช่บัตรทู3รางวัลแล้วก็ ID Rov 2รางวัลรวมเป็น5รางวัลเนาะว่าใครจะได้นะครับรหัส Rov 2รหัสแล้วก็บัตรทู3บัตรเนาะก็ ระยะเวลาในการเล่นก็คือ5เดือนนะครับ ก็คือเดี๋ยวมาดูรหัสนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาลงต่อๆกันเลยอีกรหัสหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเอาลงต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ เอลสูนะครับถาวรทั้งหมดเลยเนาะสกินถาวรเนาะครับเอลสูแล้วก็ ไฮยาเตะนะครับผมไฮยาเตะฟอเรนนะครับ ไบโอเรียวมะนะครับที่เป็นแรๆมาก แล้วก็สกินลาดมวยไทยนะครับตูเลนแวนนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ใครที่ยังจำกันได้นะครับ คลิปก็ดูไปนะครับเดี๋ยวจะพูดไปด้วยนะครับใครที่ยังจำกันได้นะครับผม ก็ไปคอมเมนต์ถูกใจนะครับเดี๋ยวจะ อวยพรนะครับพูดง่ายๆก็คืออวยพรนั่นแหละ ใครอวยพรได้ถูกใจก็ไปเลยนะครับไม่จริงจังนะครับเฮฮาก็ได้นะครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเฮฮาอะไรก็ได้ ก็เดี๋ยวถ้า ถูกใจนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปทางเฟซนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ ถ้าใน YouTube นะครับอย่าลืมทิ้งชื่อเฟซไว้ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะ ไปกันเลยนะครับผม ตัวนี้ไม่มีล็อกซ้อนนะครับไม่มีล็อกซ้อนแน่นอนนะครับ ก็คือจะแจกให้เล่นนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ skin ของไบโอนะครับมูหลานก็มีนะครับ skin ของมูหลานนะครับ นี่จะเป็น skin ของมูหลานนะครับนี่ skin นี้เลยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็อย่าลืมไปทำ กิจกรรมกันด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย